จุดประกายความคิด สะกิดให้ค้นคว้า นำพาสู่การปฏิบัติ จัดองค์ความรู้ นำเสนอควบคู่การประเมิน เรียนคณะกรรมการที่เคารพ ผู้ปกครอง และสวัสดีเพื่อนเพื่อนที่น่ารักทุกคน พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนห้องป สามทับสิบเอ็ด ออกมานำเสนอโครงงานเรื่อง พานพุ่มกลีบกระพุ้งจากถุงนมโรงเรียน พวกเรามีกันเจ็ดคน
กระผมเด็กชายภูมิพัฒน์จองมุงครับ
ดิฉันเด็กหญิงพิพิสาเย็นวารีค่ะ
กระผมเด็กชายอาศิระอินก้อนวงครับ
ดิฉันเด็กหญิงชลิตาโชคอุดมวสุธรค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงมารียามาสมค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงกชพรชูยกปิ่นค่ะ คุณครูที่ปรึกษามีสองท่านค่ะ
ท่านแรกคุณครูอชิรวิทย์ ภานุสุภสินพงศ์ค่ะ
และคุณครูวรวรรณพานแก้วค่ะ
ขั้นที่หนึ่งจุดประกายความคิด เชิญรับชมบทบาทสมมุติได้เลยครับ
เอ๊ะใกล้วันแม่แล้ว ลูกๆของค่ะ ลูกๆของฉันจะมีใครเอาของขวัญวันแม่มาให้ไหมนะติ๊กตอกติ๊กตอก
นี่ครับพานพุ่มกลีบกระพุ้งจากถุงนมโรงเรียนครับ
ขอบใจจ้ะ แต่แม่สงสัยจังว่าพานพุ่มกลีบกระพุ้งทำอย่างไร
ตามมากันเลยครับ ที่มาและความสำคัญของโครงงาน นักเรียนห้องป สามทับสิบเอ็ด นักเรียนห้องป สามทับสิบเอ็ด สำรวจขยะบริเวณโรงเรียน พบถุงนมเป็นจำนวนมาก พวกเราเลยนำมาทำเป็นพานพุ่มกลีบกระพุ้งจากถุงนมโรงเรียน เนื่องในวันแม่แห่งชาติ เพื่อตอบแทนพระคุณของคุณแม่ครับ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ทำพานพุ่มกลีบกระพุ้งจากถุงนมโรงเรียน สอง มีทักษะในการใช้อุปกรณ์ในการทำโครงงานอย่างปลอดภัย
สาม สมาชิกทุกคนทำงานกลุ่มด้วยความเสียสละ สี่ แก้ปัญหาการทำงานอย่างมีเหตุผล และใช้หลักประชาธิปไตยในการดำเนินงาน สาม นำพาสู่การปฏิบัติวัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง น้ำยาล้างจาน ยี่สิบบาท สอง กะละมัง สาม กรรไกร เข็มหมุด ยี่สิบห้าบาท สี่ ผ้าขี้ริ้ว ห้า ถุงนม หก พานพุ่มโฟม สามสิบห้าบาท ดินสอ เจ็ด ดิ้นทอง ยี่สิบบาท แปด กาว สามสิบบาท เก้า ไม้บรรทัด สิบ ที่เย็บกระดาษ ลวดเย็บกระดาษ สิบบาท รวมทั้งหมดแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ
วิธีทำโครงงาน หนึ่ง นำถุงนมที่ดื่มแล้วมามาตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วนำไปล้างด้วยน้ำยาล้างจานตามด้วยน้ำสะอาดอีกครั้ง หลังจากนั้นเช็ดด้วยผ้าสะอาดแล้วนำไปตากแดดให้แห้ง สอง นำถุงนมมาตัดเป็นเส้นๆขนาดหนึ่งนิ้ว แล้วตัดแบ่งครึ่งอีกครั้ง สาม นำถุงนมที่ตัดแบ่งครึ่งแล้วมาพับเป็นกลีบกระพุ้ง สี่ นำกลีบกระพุ้งที่ได้มาพับมาประกอบเข้ากับพุ่มโฟมแล้วนำไปตกแต่งให้สวยงามค่ะ
ขั้นที่สี่ จัดองค์ความรู้ สรุปผลการศึกษา ผลจากการศึกษากิจกรรมบูรณาการจากแนวความคิดที่จัดกระบวนการตามแนวทฤษฎี Constructivism ภายใต้หัวข้อกิจกรรม รู้จัก รู้รักษา รู้คุณค่าสิ่งแวดล้อม ทำให้พวกเราได้รู้จักการทำโครงงานตามความสนใจ ชื่อว่าพานพุ่มกลีบกระพุ้งจากถุงนมโรงเรียนค่ะ
ขั้นที่ห้า นำเสนอควบคู่การประเมิน พวกเราจะนำโครงงานของเราไปนำเสนอในวันเปิดบ้านวิชาการ นอกจากนี้โครงงานของเราสอดคล้องกับวิชาสตรีมดังนี้ครับ S Science พวกเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัสดุและสมบัติของวัสดุ ในที่นี้คือถุงนมโรงเรียนค่ะ T เทคโนโลยี พวกเราสืบค้นข้อมูลโดยใช้เว็บเบราว์เซอร์ค่ะ
E Engineering พวกเรามีการออกแบบโครงงานพานพุ่มกลีบกระพุ้งจากถุงนมโรงเรียนค่ะ
A Art พวกเราได้เลือกสีฟ้าที่ตรงกับวันแม่และสีเหลืองทองเป็นสีตรงข้ามของสีฟ้าค่ะ แล้วเป็นสีของเส้นดิ้นทองที่เรามาตกแต่งค่ะ
M Mathematics พวกเราได้มีการวัดขนาดของถุงนม และคำนวณค่าใช้จ่ายของวัสดุและอุปกรณ์ครับ
ต่อไปเป็นการถามคำถามจากคณะกรรมการค่ะ
ฟังคำถามนะครับ นักเรียนศึกษาค้นคว้าการทำโครงงานจากแหล่งใดบ้าง ยกตัวอย่างให้กรรมการทราบด้วยครับ เชิญค่ะ
พวกเราศึกษาค้นคว้าการทำโครงงานจากเว็บเบราว์เซอร์ หรือ Google Chrome ค่ะ
เว็บเบราว์เซอร์ ยกตัวอย่างก็เช่น ใช่ไหมอ่าเช่นอะไรนะ
Google Chrome
มีแหล่งอื่นอีกไหมครับ ที่ไปศึกษาค้นคว้า มีบอกว่ามีไม่มีบอกว่าไม่มีแค่นั้นละครับ มีไหม ไม่มีแล้วนะครับคำถามอีกคำถามหนึ่งนะครับ จากการทำโครงงานของนักเรียน นักเรียนพบปัญหาอะไรบ้างครับ ใครจะตอบครับ เชิญครับ
ตอนติด หมุดกับ กลีบกระพุ้ง ลงใน ตู้ฟอง ตอนกดมันจะเจ็บ
แล้วนักเรียนแก้ปัญหานี้อย่างไรครับ
ใช้ ดินสอ
ครับผมขอบใจมากครับอ้าวเชิญต่อเลยครับผม
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ